มาค่ะรีวิวกันซะหน่อยเช่ารถที่ภูเก็ตนะคะเช่ารถที่สนามบินเลยบริษัทนี้ ดีมากเลยนะคะ รถใหม่เป็น Toyota Vios รุ่นใหม่นะคะ ดีมากหลังจากขับมาแล้วจบทริปเดี๋ยวก็จะไปคืนรถแล้วนะคะ ดีมากมายเลยค่ะ คือ อันนี้รถเขาไม่ได้เปื้อนหรอกนะแต่ว่าคือเราขับไปเที่ยวแล้วไงมันก็เลยมีคราบแบบดินคราบแล้วเพราะฝนตกด้วยไงฮะ ดีมากจริงๆบริษัทนี้ดีมากค่ะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าบริษัทอะไรนะคะ ท้ายคลิป แต่ท้ายคลิปจะบอกว่าบริษัทอะไรค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงสนามบินแล้วก็มาจอดชั้น2ค่ะภายในประเทศ เจ้าหน้าที่เขาก็มารับรถแล้วก็ เขาก็ตรวจเช็ครถนะคะว่า ต้องเหมือนกับตอนที่เราเช่าไปนั่นแหละแต่คือบริษัทก็คือ Okay Carrent นะคะดีมากเลยสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มี บัตรเครดิตไม่ต้องวางเงินสด เรียบร้อยนะนี่คือพนักงานนะคะขอบคุณค่ะดีมากเลยเดี๋ยวพี่มาภูเก็ตอีกพี่จะมาเช่าอีกนะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ ยินดีค่ะลูกค้าขอบคุณมากค่ะชื่อช่องว่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ Pla is Fish
โอเคค่ะเดี๋ยวไปติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย ค่ะก็คือ ส่วนตัวปาชอบมากค่ะรถใหม่สะอาดมากค่ะ แล้วก็คือบริการดีอ่ะไม่เรื่องมากไม่อะไรไม่เยอะค่ะแล้วก็กลับมาเนี่ยปามาเช่าอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็รีวิวบริษัทรถ Okay Carrent ก็จบไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย